สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่อง Data Communication กันค่ะ Data Communication นะคะ คือการสื่อสารข้อมูลค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะไปทำความรู้จักกับคำว่า Communication กับ Data Communication กันค่ะ Communication นะคะจะแปลว่าการสื่อสารค่ะ ซึ่งการสื่อสารนะคะ หมายถึงการส่งข้อมูลจากฝ่ายหนึ่งไปยังอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ ส่วนคำว่า Data นะคะ จะแปลว่าข้อมูลค่ะ ข้อมูลในที่นี้จะหมายถึงข้อเท็จจริง หรือสิ่งที่ถือว่าเป็นข้อเท็จจริงสำหรับใช้ในการเป็นหลักในการหาความจริงค่ะ โดยในที่นี้นะคะจะหมายถึงข้อมูลที่เกิดขึ้นจากเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ข้อมูลนี้นะคะจะเป็นในรูปแบบของตัวเลขค่ะ จะเป็นตัวเลข ศูนย์ กับตัวเลข หนึ่ง ค่ะ ที่ต่อเนื่องกันไป ซึ่งตัวเลข สอง ตัวเลขนี้นะคะ จะเป็นค่าที่เครื่องคอมพิวเตอร์สามารถอ่านและเข้าใจได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นคำว่า Data Communication ค่ะ Data Communication นะคะ จะหมายถึงการสื่อสารข้อมูลค่ะ การสื่อสารข้อมูลนะคะ หมายถึงกระบวนการถ่ายโอน หรือแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างผู้รับและผู้ส่งค่ะ โดยผ่านช่องทางการสื่อสารนะคะ เช่น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หรือคอมพิวเตอร์เป็นส่วนกลางในการส่งข้อมูล เพื่อให้ผู้ส่งและผู้รับเกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะ ง่ายๆก็คือการสื่อสารข้อมูลนะคะ จะเป็นผู้รับและผู้ส่ง ผู้ส่งจะส่งข้อมูลโดยการผ่านตัวกลางสื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ไปยังผู้รับ เพื่อให้ทั้งผู้รับเข้าใจเหมือนกับที่ผู้ส่งเข้าใจ ทั้งสองฝ่ายต้องมีการเข้าใจซึ่งกันและกันและเข้าใจตรงกันค่ะ ถึงจะเป็นการส่งข้อมูลที่สมบูรณ์แบบค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมารู้ถึงคุณสมบัติพื้นฐาน สาม ประการของการสื่อสารข้อมูลกันค่ะ หนึ่งนะคะจะเป็นการส่งมอบค่ะ ระบบจะต้องสามารถส่งมอบข้อมูลไปยังจุดหมายปลายทางได้อย่างถูกต้องค่ะ ข้อมูลที่ส่งไปนะคะ จะต้องไปยังอุปกรณ์ตามจุดหมายที่ต้องการค่ะ ซึ่งอาจจะเป็น user หรือว่าอุปกรณ์ก็ได้ค่ะ สองนะคะจะเป็นความถูกต้องแน่นอน ระบบจะต้องส่งมอบข้อมูลได้อย่างถูกต้องและแน่นอนค่ะ อีกทั้งยังต้องสามารถส่งสัญญาณเตือนให้รับทราบในกรณีของการส่งข้อมูลขณะที่ไม่ถูกต้อง สูญหาย หรือไม่สามารถใช้งานได้ค่ะ สามนะคะจะเป็นระยะเวลาค่ะ ระบบนะคะจะต้องส่งมอบข้อมูลในช่วงเวลาที่เหมาะสมค่ะ เช่น ในบางระบบนะคะ เวลาอาจจะไม่ใช่สำคัญมากนัก หากเกิดความล่าช้าในข้อมูลที่ส่งอาจจะยอมรับได้ค่ะ โดยขอให้ข้อมูลไปถึงปลายทาง ก็ถือว่าเพียงพอแล้วค่ะ แต่ในขณะเดียวกันที่บางระบบนะคะ โดยเฉพาะระบบเรียลไทม์ค่ะ ซึ่งระบบดังกล่าวนะคะ หรือระบบเรียลไทม์เนี่ยค่ะ จะต้องใช้เวลาในการตอบสนองทันทีทันใดค่ะ จึงจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์และสื่อส่งข้อมูลที่มีความเร็วสูง เพื่อให้สามารถส่งข้อมูลไปยังจุดปลายทางได้ทันทีค่ะ หากเกิดการหน่วงเวลาหรือความล่าช้าในระยะเวลาที่จะส่งก็จะส่งผลกระทบต่อการใช้งานต่อมาค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นองค์ประกอบของการสื่อสารข้อมูลค่ะ จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ผู้ส่ง หรือ sender ค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการส่งข่าวสาร เป็นต้นทางของการสื่อสารข้อมูล ที่มีหน้าที่เตรียมสร้างข้อมูลค่ะ เช่น ผู้พูด โทรทัศน์ กล้องวิดีโอ เป็นต้นค่ะ สอง จะเป็นผู้รับค่ะ หรือ receiver ค่ะ เป็นปลายทางการสื่อสารที่มีหน้าที่รับข้อมูลที่ส่งมาจากผู้ส่งค่ะ เช่น ผู้ฟังค่ะ สาม นะคะ จะเป็นสื่อกลาง medium หรือตัวกลางค่ะ เป็นเส้นทางการสื่อสารเพื่อนำข้อมูลจากต้นทางไปยังปลายทาง สื่อส่งข้อมูลอาจเป็นสายคู่บิดเกลียว สายโคแอกเชียล สายใยแก้วนำแสง หรือคลื่นที่ส่งผ่านอากาศ เช่น เลเซอร์ ไมโครเวฟ คลื่นวิทยุภาคพื้นดิน หรือคลื่นวิทยุภาคดาวเทียมค่ะ องค์ประกอบที่สี่นะคะ จะเป็นข้อมูลข่าวสารหรือ Message ค่ะ คือสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ที่ส่งผ่านในระบบสื่อสาร ซึ่งอาจถูกเรียกว่าสารสนเทศหรือ information ค่ะ โดย information นะคะ จะแบ่งออกเป็น ห้า รูปแบบค่ะ ได้แก่ รูปแบบที่หนึ่งนะคะ จะเป็นข้อความค่ะ หรือ text จะใช้แทนอักขระต่างๆ ซึ่งแทนด้วยรหัสต่างๆนะคะ เช่น รหัส แอสกี เป็นต้นค่ะ สอง ตัวเลขหรือ number ค่ะ จะใช้แทนตัวเลขต่างๆ ซึ่งตัวเลขไม่ได้ถูกแทนด้วยรหัส แอสกี แต่จะถูกแปลงเป็นเลขฐานสองโดยตรงค่ะ รูปแบบที่สามนะคะ จะเป็นรูปภาพค่ะ image ข้อมูลของรูปภาพนะคะ จะแทนด้วยจุดสีเรียงไปตามขนาดของรูปภาพ รูปแบบที่สี่นะคะ จะเป็นเสียง รูปแบบที่สี่นะคะ จะเป็นเสียงหรือ audio ค่ะ ข้อมูลเสียงจะแตกต่างจากข้อความ ตัวเลข และรูปภาพ เพราะข้อมูลเสียงจะเป็นสัญญาณต่อเนื่องกันไปค่ะ และรูปแบบสุดท้ายนะคะ คือวิดีโอค่ะ ใช้แสดงภาพเคลื่อนไหว ซึ่งเกิดจากการรวมกันของรูปแบบหลาย ๆ รูปค่ะ องค์ประกอบที่ห้านะคะ จะเป็นโปรโตคอล คือวิธีการหรือกฎระเบียบที่ใช้ในการสื่อสารข้อมูล เพื่อให้ผู้รับและผู้ส่งสามารถเข้าใจกัน หรือคุยกันรู้เรื่องโดยทั้งสองฝ่าย ทั้งผู้รับและผู้ส่งนะคะ ได้ตกลงกันไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว ว่าในคอมพิวเตอร์โปรโตคอลอยู่ในส่วนของซอฟต์แวร์ ที่มีหน้าที่ในการดำเนินการในการสื่อสารข้อมูลเป็นไปตามโปรแกรมที่กำหนดไว้ค่ะ ก็จะเป็นได้ตามดังภาพเลยค่ะ ก็จะมีผู้ส่ง ผู้รับ ซึ่งจะมีตัวกลางเป็นข้อมูลข่าวสาร สื่อกลางตัวกลางค่ะ และในระหว่างการส่งนะคะ ก็จะมีโปรโตคอลค่ะ เป็นเหมือนกฎระเบียบของเครื่องคอมพิวเตอร์ในการส่งสารข้อมูลค่ะ ช่องทางการสื่อสารข้อมูลคือ communication channel หรือ communication link นะคะ จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ที่ใช้เป็นตัวกลาง transmission media ชนิดของสัญญาณ type of signal อัตราความเร็วของการส่ง transmission rate ชนิดของการส่งผ่าน transmission mode และสุดท้ายนะคะจะเป็นทิศทางการส่งสัญญาณ direction of transmission ค่ะ